เอเลี่ยนทุกคนถ้าไม่เชื่อ นี่ไง ของแท้ของจริง อันนี้แมปจริงนะ ไม่ใช่ของปลอม ของปลอมจะมีอะไรก็มีอยู่ตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้ทุกคน ผมเล่นกับคนใช้คลาสกาก อันนี้ผมถือขวานไม่ได้นะ เพราะว่าขวานมีปัญหา ยิงได้จริงนะ เนี่ย ผมมีแล้ว แน่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไฟดับได้ยังไงทุกคน ขวานผมหยิบไม่ได้ด้วย ผมต้องเอาใหม่ เพราะว่าอันนั้นผมกดค้างไว้นะครับ ยังไงมันก็ไม่ช่วย รอให้ผมมีขวานก่อนแล้วผมจะช่วยมัน รอ พอดี
ผมมีไอเดีย
โอ้ หยิบไม่ได้อีก เสียดายเลย เสียดายขวาน ให้เพื่อน
ยังไม่ได้ ฉันตายไม่ได้เพราะกุญแจนั่นอยู่ในมือคุณ ขอบคุณที่ปกป้องมันไว้ ฉันจัดการต่อเอง นี่ถือเป็นคำสั่งของออร็อก
โน
ทีนี้
เร็ว
เสริมมาเพิ่ม
เร็ว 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 เร็ว
แต่แล้วขอย้ำฉันและกุญแจ
เร็ว เร็ว นี่แน่ ยิงใส่กระต่ายดูดิ อู้ ยิงครั้งเดียว ตัวนั้น ยิงได้ไกลว่า เนี่ย มันมีคนบอกว่าให้ยิงต้นไม้ถึงต้นไม้ถึงจะล้มคืออะไร ล้ม ล้มอะไร น่ะล้มอะไรทุกคน ล้มอะไรทุกคนเนาะทุกคน ใครบอกว่าล้ม ใครมาโกหก ใครมาโกหกผมนั่นเนี่ย ทุกคน ช่วยเด็กไม่ได้
ช่วยฉันหน่อย
แถมกวางเข้ามา เวลากวางหิวโหย ผมก็ต้องซ่อนในนี้ห้ามเปิดสองฝั่ง
ยอดคุณปู่สมองละเอียด
อู้ พอดี
เราได้สิ่งที่ต้องการแล้ว ทำได้เยี่ยมมาก
ทำได้ดีมากเลยเพื่อน
แล้วตรงนั้น
เขาวนกด เขาน่าจะ
มันอยู่
ไม่เหลืออีกกี่วันเขาก็จะรู้ไปแล้ว
ถึง
บ๊ายบายอิมไอโบไอโบไอโบ
สู้
ไอโบ
เราขอสร้างด้วยกันเราขอสร้างอาณาจักร
ไอโบ ไอโบ ไอโบนี่ว่ะไอโบ
นี่มัน
ไอโบ
ช่าง
นู
งดงามซะเหลือเกินใช่
ตกแล้ว ไอโบ
โอล่า
ไอโบ
ฉันเซอร์ไพรส์
นี่แน่ ไอโบ ไอโบ เอ็งมาที่นี่ มาปกป้องเด็กเนี่ยนะไอโบ ไอโบ เดี๋ยวค่อยช่วยแล้วกัน ต้อง up level ก่อน แล้วเสีย ศูนย์